ไป
เอาล่ะจังมือผลงานกันเนาะครับเนาะ ไปติดตามนี่ไปเรื่อยๆเหมือนเช้า
เป็นได้พันเถาเฮา สดน้ำโกโก้ให้ FC มีแห้งจักบาทนึง จักบาทนึง
อันนี้ละคุยบ่ว่า
นี่ละชีโม่ละ
อีโม่แล้ว
กี่โมงแล้วเตี้ย
นี่ละชีโม่
หนูปีกลัวเหรอเด่นต้น
นี่เบิ้งรถนี่ชีโม่บ่เนี่ย เบิ้งเด้อ โม่บ่ใส่เอาขวดโคกมา
ซ้ำๆก็ไปหน่อยยิ่งกว่านั้นเลย
เนี่ย โม่บ่เนี่ย ตะเบิดชีโม่ อยากโม่ไว้ มีเห็ดคือตะเบิดบ่โม่คือตะบดได้บ่ นี่เบิ่งผลงานนี่เที่ยวแรกรถนี่ เห็ดโม่คือตะเบิดได้บ่
เด็กตัว
พะโถเอ้ย
ในหนูจักตัวเจ็ดตัวไหนอยุ่เส
เจ็บตัว
กินข้าวกันกินค่อยเฮ็ดกัน
เนี่ยมา ถือบ่วงหนูถือบ่วงสองตัวนะทีแรกยิ่งกับมดตัวเนอะ
นี่เจ้ายิ่งอยู่สาภาคสากอไผ่นี่แม่นบ่
ยิ่งอยู่นี่ตัวหนึ่งยิ่งอยู่หม่องท้ายใหญ่ๆมั้ย
คนเสียหมอเด้อเสียหมอ
เออ
ท้ายใหญ่ๆหม่องมันมีกอไผ่ถึงไผ่กอเดียวอยู่กลางคู่มา
ตกนี่
โอ้ยข่อยสิได้กู้ไปใส่หมองใหม่แล้วล่ะ
ใช้หมอเข้ามาหลาไป
หมดหรอ มีตัวเดียวนั่นล่ะ
นั่งกินนี่ละฮะ
แม่นบ่คิดว่า
มันอีกตัวหนึ่งมันบ่ถือ
เอาจังนี้
แม่นบ่
เขามันมีกรงเขาอยู่ฝั่งทางนั้นเลย มันเลียนมาจากกรงเขาน่ะ <laughs> แต่ว่าเฮ้ย
ว่ามือคนนี้
กรงบอกไว้เฉลี่ผู้ใดอยู่นี่ยี่คนเด้ ย่างขามไปเบิ่งนะว่ามันมีขวยมีหยังวะ
ล้างมือกินข้าว
ฮะพี่น้องครับมื้อนี้กินข้าวนำกันเด้อ รอบแรกก็
ตักปลาบูซ่าเนี่ยพอปูเข้าไป
ได้อยู่นี่ตัวหนึงเด้ นี่หันอีก7ตัว8ตัวตอนโอ้รอบแรกได้8อยู่พี่น้อง พันเต่าได้ตัวก็
สอง
ได้สองใหม่คืออยู่ตอนนี้
ต้องมาเห็ด กินขาเลยสองตัวบอกง่ายคือกัน
คือ
พอดีงาม
เอาหาใส่สาดบ่คือเอาเดิน
บ่เอาเดิน
เอาเดิน
จากมันเข้าสิไปนอน
สาดไปถึง ตัวนี้สวยพักซื่อๆดอกเนาะ
ใช่เลยตัก
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
มาสดให้เบิ่งเนี่ย
มาเด้อพานเต่าต้มหนูทูถาทูกินแล้วโอ้ย ตาย
สู้ถามมันเลย
โอ้ย
เครื่องงอนเครื่องจับ
เออ
แบบ
สุดยอดพี่น้องสุดยอด
ฮ้อนกับพ่อฮ้อน
ฮ้อนก็ ฮ้อนก็ฮ้อน
กำลังหิวพอดีๆนี่
กำลังหิวเด้อ เอาเลยเอาเลย เฮ้ย
อ่า
เบิ่งต้มหนูครับบ่ได้เบิ่งแต่ตอนมันฟดนั่นแหละเอ้ย
อ้ำลำเลย
เนี่ย
เสียดาย บัวคือเก่านั่นล่ะลมบ่มีจังซี่
อืม
โอ้ยมีคนบ้านกินอยู่พุ่น
อืม
อันนี้พานเฒ่าไงเบิดเฮาคือเก่าอันนี้
อืม
นายพานจาก
มือไหม
มือไหม
อืม
มือไป
<laughs> เราจือ เอาเน็ตเรา
เราอยากเจอนะ
จังครับพี่น้องก็นี่เขาตุยครับ ญาติเขา เพื่อครับเพื่อ บ่แซ่บมันนี่บ่แซ่บเป็นเพื่อหรอกครับ
ผู้นี้เราจือหยัง
ก็จะไปหาหมอหัน
ผู้นี้เราจือหยังผู้นี้
คือไพ่
ตังไฟครับตังไฟ
โอ้ เอาเสียบตรงกันนี่แหละต้มหนูแล้วนี่ <laughs> ฝีมือใหญ่เบิดนี่แหละคือเก่านี่แหละ ของเสียบ เบิ่ง ติดมันมันนี่อย่างคักเลย
อืม
เย็นไว้เหรอ
ยังวะ
เฮ็ดคำเขาใหญ่ๆนี่
เย็น เย็นเป็นตะเตะปากก้นบ่
<laughs>
แต่ว่าเย็นเป็นตะเตะปากก้นเนาะกันเลย
อืม คักอยู่มื้อนี้
โอ้เขาแล้วเดี๋ยวไปก็ไปเนี่ยติดจัดการไปถามมูนี่
อืม
ตั้งสิไปพอห้องถูกข่อยมันอยู่ไกล
อืม
บ่ไกลหรอกว่าไอ้เนี่ยไกลอยู่ข่อยอยู่ไกลอยู่
ไก่กระทำย่างข้าวเดียวกับ ตัวกินเขาข้ามแห้งเนี่ย ย่างเอาไว้
เป็นไงเนี่ยเบิดเนาะ
อืมเดือดเลย
อันนู้น
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นนั่นจะว่าจิ เกือบโลป่ะ
เฮ้ย
แกโล
โลอยู่
เกือบโล
แล้ว
ยิ่งในห้องกากๆแล้วนะ
โลกลัวเหมือนครับ
มัน
เบิ่งมันนึงเหรอผมบ่เห็น
อืม
ตอนมันบ่ออกหน้ามันแล่นหลบขึ้น ตอนมันหนี
เป็นในบ้านเถาเฮา
อืม
สดน้ำโกโก้ให้ FC มีแห้งจากบาทนึง เบิดตัวนั้น
มัดตัวนี้
กินหอดเอากำไรเด้
อืมอืม
กำคอกำคอใหญ่ๆ
แซ่บอีหลี
ในรถบ้าน ตลกดีนะบางงาน
คำเขาแต่คำเบื่อเบื่อ
นี่ลืมแก้ว
อืม
เอาเป็นหยัง โอ้ย
ใบอ่อนเลยล่ะ
เดี๋ยวเบิ่ง ขอซะนี่ นี่เนี่ยมันเสียบ
อืม
นี่แหละครับก็จะเกินกินดีอยู่ดีอีสานเฮา
อืม อีสานเฮาเหี้ย
ตัดเขาหมดกวางเลย
เนา
อืม
อืม
นำกวางไปอยู่เลย
นำรถ
อืม
พ่อเฒ่า
อ่อนเถอะ
พ่อเฒ่ามักใบ
เคยมาคุยเด้
ดู กู
เคยมาคุยอะเนาะ
พ่อเฒ่ามักคุยเคยมักใบ
เออเออ
เฮ็ดสิจังเลย เทลงเลย
ดอมาแน่พอบ่เด้
อืม
จะคุยนะบ่เด้
พอมักคุยเนาะ
พอมาคุย
ครับครับ
ปั้นเขาคำนี้เฮ็ดโอ้โหเท่
ว่าแต่ไม่กินแค่นึง
ป่นลงเลย ว่าผิดมึงแค่นั้นมัน
อืม
ลูกมักใบเด้พอ
อันนี้เสียส่วนของพันเถาเลยพี่
ใบอ่อนเลยครับใบอ่อนเลย
อืม
สุดยอดดี
อ่ะไป
นั่นนั่นนั่น
ไปล้างมัน
อืม
ครับ
ย่อมแม่ผู้ขา
ไม่ค่อยดกจะเพียงหลักตัวใหญ่ๆนี่
อ๋อโอเคไหมครับ
บรรยากาศ ตอนเช้าๆครับพี่น้อง ครับฟ้ากำลัง แจ้งนะครับอีตะเวนบ่ทันได้ขึ้น <coughs> บรรยากาศเย็นๆมีหมอก เนี่ยเติบหนึ่งหลายเติบแล้วมันอากาศเย็นครับพี่น้องอากาศเย็นน้ำหมอก ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆก็ ช่วงประมาณ6 โมงครับ6 โมงกว่าๆนี่ หลังแหลกเลยพี่น้องซื้อนี่แหละใส่ไว้ หลากเขามาอยู่ซื้อนี่ได้บ่นี่บางขึ้น ค่อยๆเป็นปลดไปให้ครับมันถืออยู่นี่แหละ ครับ สำหรับ เตรียมที่มันถือบ่วงนะครับเมื่อคืนพานเตยได้หนูอยู่บ่วงกับ หนึ่งสองสามตัวนี้แหละ <laughs> สองสามตัว ที่เหลือก็ยิงเอาล้วนๆเลยครับสันตอกยิงเอา ไม่แม่นบ่แต่ตัวนึงอยู่นี่นี่มันถือบ่วงกระเทยมาให้อยู่มันถือบ่วงกระเทยครับ อยู่หม่องอุ้มบักเล็บแมวซื้อนี่แหละใส่ไว้ลังหนึ่ง ถือเสครับ ไปครับลุ้นกันรอบเช้านะครับ จะเป็นยังไงสิมานน้องมานครับผม นี่แหละครับพี่น้องวางขึ้น ว่าถืออยู่ลังนี่แหละ นี่ห้องมันมุนอยู่นี่ครับ ทางมันออกมาจากอุ้มแบบเล็บแมวอุ้มนี่แหละ หวยมันอาจจะอยู่ทั้งพ่นเนี่ยมันเป็นพ่นอยู่นี่ครับพ่นอยู่ทั้งในนะ หวยมันก็อยู่ฟังสาไต่กกกะทินลงกกนี่แหละ ครับมีกกม่วงกกกะทินลงนะครับอยู่ในนี่ ถืออยู่ซื่อนี่นี่ห้อยมุนๆครับ นี่แหละ ฟองหลอดออกมาซื้อนี่นะ ออกมาแตะพุ่น นี่มันนี้มาจบนี่ นี่ครับไม้ขาวๆนี่แหละ ผูกโบสีขาวครับ เลียนแบบพันเถา ไม้มันเป็นต้น <laughs> ไป สำหรับเท่านี้ก็ เอาสู้ฟังเอาพี่น้อง ไปสารไว้พุ่นครับผม ติดตามเบิ่งไปเรื่อย สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้อง ก็ได้มาสองเตรียมครับผม มาหันบ่าวหน่อยศรีสะเกษเราโทรมานะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งครับ นี่ครับมีตัวหนึ่ง ตัวตีนต่ำครับตัวนี้ แม่นว่าหนูตีนต่ำแล้วนี่ หนูใหญ่หนูตีนต่ำ ตีนก็หนูใหญ่แต่ตัวตีนมันหน่อย นี่ครับก็ลังนี่แหละถืออยู่นี่เหมือนกันตายโคตรหล่อเลย นี่ครับตัว ใส่สวยงามเลยครับน้องดุลลุ่น ซ้ำนี่แหละ ครับ เดี๋ยวโอเคเลยมันขึ้นบนนี้มายามซ้ำซื้อนี่ เป็นควักไฟไปกินเขานะครับเนาะให้เบิดควักไฟกระพริบใส่ไฟใส่ มันอยู่ครับพี่น้องรอบเสาร์นี้ก็ได้ ครับ อันเตยก็อยากถ่ายคลิปสั้นต่อให้เบิ่งกันแต่มันจักจังไดนะพี่น้อง คือว่าล่ะครับ เนื้อหามันรุนแรงเนี่ยมันติดเหลืองมันก็บ่อยากถ่ายปานใดแต่ก็อยากถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอกว่า นี่ครับ ตัวหนู เจ้านี้ครับ <coughs> ใส่ถุง <coughs> ใส่สีหลังน้องหลังหนึ่งใส่สีนี่ มันถือลงไปเกี่ยวอยู่คนนึง อ่ะงานอยู่ ฝั่งนี้บ่ได้ใส่อยู่ มันใส่อยู่ฝั่งนี้ เสย ลงหมดโลด นี่เด้ โอ้ถึก ใช่ไว้เสียวะ ใช่ไว้หนีเหมือนกัน เอาคือบ่เห็น นี่เสียไปซื้อนี่ <coughs> เอา หวังหายครับผมหลังนี้ นี่ก็ไม้จะขวางกับคักตัวนี้ โอ้ยหามไง <laughs> เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วครับยุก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  ยุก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  ยุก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 นั่นนั่นนั่นโอ้หนูใหญ่จนพี่น้อง โอ้มันดินไหม หาได้เว้ย ยุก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  เตรียมที่สามครับผม <coughs> โอ้เตรียมสามครับผมเตรียมสาม สวยงามครับผมสวยงามตัวนี้ โอ้ <laughs> ใส่ไงเลยครับ <coughs> ตัวอ้วนครับวะ ตัวนู้ อ้วนนุปุ๊เลยพี่น้องเลยเอาเดี๋ยวปลดก่อนจะเข้าครับผม แต้มใหญ่ครับผมแต้มนี่ถือว่าใหญ่เลยครับ ขาดบ่วงก็มา เทียหนึ่งแล้วครับนี่ ห้อยคอมันหลุด ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่อยู่ตัวอ้วนไหมหนู พุกเนาะ แขนนันตันเลยครับตัวนี้ ได้อยู่สูหมองสุสา เห็นนะ อันใดทุกสะมีสะหน่วยขามไฟฟังทางผุนละว่าได้บางเดียวเท่านั้นแหละที่เหลือได้มัดสูหมองเลย มองละโตท้องโตมองละโตท้องโต ถือว่าโอเคสามนี่ก็ได้ครับ ให้แล้วเอาให้ไอ้ เอาเน็ตเราเอาไปให้วางขึ้นครับ อยู่ขั้นแท้ขั้นนั้นก็ อภัยครับเราเอาไปให้ จักจีกันได้จักจีกันนาจักจีกันดาวเอา เกิดร่วมกันอยู่นี่นี่แหละสาม อันนี่แหละ ติดตามมันครับพี่น้อง มันอยู่ในทับว่าทีมงานบัญชีมานปะ สามตัว ได้สามตัว ยังไง
13หรือ3เลย
สามตัว ยังไงทางนี้
ผู้ใดตัวเดียว บ่ไป
โอ้
ผ่านเวลาไม่ผ่าน
งามตัวนี้
มึงรุ่นไปสั้นเนาะ เวลา
เฮ้ย
ไปต่อจากของเขา
อีกตัวมันนี่
ไปหมู่บ้านในบ้าน
9 10 11 12 12ตัวฮะผ่าน <laughs> เดี๋ยวนะแป๊บนึงยังกาแฟ
กาแฟครับ
กาแฟกาแฟ
เมื่อเช้ากินซ้ำซากอยู่นี่แหละหมดมือมัน
มือละแปดเราคนเดียว
บ่ปานใดมื้อนี้บ่คายผ่านปานใด มัน ตีนบ้านแมวหมาหลาย ตอนแรกแมวเฮาบ่เคยมาเนาะเลยมาลงตีนบ้านเขาเจ้า
มัน ถ้ามันเห็นเสือคือ
เทิงเห็นเทิงนั่น
<laughs> เห็นแมวด้วย
เห็นแมว
เห็นเสียแมวตัวนี้โอ้ย
เดี๋ยวอีกจัก 2-3 มื้อจังไปเบิ่งกันไหม จังติดตามไหมเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมากันนี่ล่ะว่าทีมงาน4คนล่ะว่าสิพาไปกัน
คนครับทางคนกำลังลกคนอยู่
คือว่าล่ะเพิ่นเป็น พาหนะ เฮาเป็นพนักงาน <laughs> หาหมองหาทางไป
หาหมองหาทางไปครับ
ไม่ว่ากัน
นี่ก็หนูก็หยุดทั้งรถนี่นะครับ
รู้
เดี๋ยวเก็บ
ใจแน่หรอก
ของกันนะครับไหนเนี่ย
กันได้พูดละ 2-3ตัวพ่อ ดูอยู่มีเมียกิน ไปหนาไหม
นี่ครับพี่น้อง ผลงาน
ถุงเสียใส่ถุงรางอย่าไปใส่ถุงเทิง
2 4 6 6 6 ตัว
เฮาช่วยเรา ใส่ถุงเทิง
ครับเจ้า
มันเป็นหยังบ่วะ เขาในหมองชาร์จแบตกับหูน้ำมูนี่นั่นเนี่ย
ถอดแบตออกได้บ่เนาะรุ่นนี้
ถอดออกถอดออกเลยถอดออก
มันถอดบ่ได้รุ่นนี้ คันบ่ค่อยแงะใส่มีดแงะออกพู้นแหล้ว มันต้องใส่ไขควงหมู่แบนแงะออก หมู่นี้มันถอดแบตบ่ได้แบตมันอยู่ข้างใน มันเป็นขั้วมาขั้วเสียบอยู่ทางในมา นั่นเป็นโทรศัพท์รุ่นหมู่เก่าๆตะกี้
ถ้ากัน จีถอดแล้วทุบ ข้าวสารติ
มันดูดน้ำออก
อืม
เกิดมาใส่ได้เซ่เด้อ
อย่าพังเด้อผมบ่มีเงินซื้ออยู่
จอดครับพี่น้อง นี่รอบเช้าเด้อรอบ มาถึงยุ่งเทิงรถเนี่ยเด้อ ว่าจะคั่วกบกินตัวหนึ่งพี่น้องก็ใส่หนู จักสิเป็นแนวใด ตัวนี้ตัวใหญ่กับหนูน้อยอีกสองตัว น้อยกับบ่น้อยเฮียงว่าน้อยเท่า โลหนึ่งพอดี เอาถุงใดก็เอารถ ซ้ำๆกันนั่นแหละ
ไปแล้ว
มาแล้ว
ยังว่ากันไหม
เออ
เนื้อเด้อ
ครับผม
มัน
มัน
ครับสองก่อน
นี่สิออม หนู ออมหนูกินพี่น้องกับใส่มันเดี๋ยว พัดไว้ยังเบิดพัดเนาะ พัดเอาเนาะ ผัดหนูครับพี่น้อง เดี๋ยวจังคอยเบิ่งกันครับผม กินข้าวแล้วแล้วพี่น้องพากันพักผ่อนไปเบิ่งกันพาเธอกันหลับไปเข้านึง อันเถาหนูไปขายก็ได้พละ250อยู่พี่น้อง
ไม่หน่อยจักอยู่ในเราขั้นต่อแฮนไม่หน่อยมอง
พอได้ โอ้โหอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้แล้วเบิ่งทรงยังสิได้ไป ยามกันอีกเบิ่งทรงนะ ติดตามเบิ่งครับ ในคลิปต่อไปอันเต่ากับบ่ไหวแล้วพักผ่อนก่อน
กินข้าวแล้ว
สรุป
ท้องติงหนังตากะย้อน <laughs> นอนทนตัว
พอมีรายได้เนี่ยจักหน่อยนะไปมันก็ได้เงินจังซี่แหละ มันบ่ไปก็บ่ได้
บ่แล้ว นี่ผู้บ่ก็ได้ แล้วผู้ละโล250อยู่บ้านก็บ่ได้หยัง
มา
ไป
เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
แล้วให้เบิกขอพักผ่อน พอกันไหมครับ